อันนี้ก็จะเป็นขวดโหลที่เรา ล้างฆ่าเชื้อใช้น้ำร้อนนะต้มฆ่าเชื้อแบบไหนใช้น้ำร้อนต้มแล้วก็ลวกลวกลวก ผึ่งไว้แล้วก็เอากระดาษ ทิชชู่ในครัวเนี่ยเช็ดเช็ดให้แห้งนะคะ วันนี้เราก็จะทำเหล้าบ๊วยแบบที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลกรวดนะคะเพื่อนเพราะว่าน้ำตาลกรวดเนี่ยหาซื้อไม่มีในตลาดนะคะ ช่วงนี้ขาดเราไปซูเปอร์ก็เลยจะเลยจะทำแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะนี่สไตล์แบบผู้ชายที่แบบว่าเขากินนะคะเขาไม่ใส่เขาไม่ชอบกินหวานใช่ไหมแต่ถ้าอย่างถ้าอย่างเราก็จะออชอบกินแบบ เหล้าบ๊วยแบบมีน้ำตาลหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าทำแบบไม่มีน้ำตาลก็ได้นะเพื่อนไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลน้ำตาลนะนี่ค่ะอันนี้ก็จะสูตรก็จะใส่นี่เลยค่ะนี่บ๊วยหนึ่งกิโลกับเหล้าเนี่ยค่ะเหล้าสามสิบห้าดีกรีเป็นเหล้า เหล้า ขาวแบบนี้นะคะจะเป็นเหล้าสีแดงก็ได้นะคะ แต่ต้องสามสิบห้าดีกรีหรือก็ไม่แน่ใจนะบางคนก็อาจจะทำ ยี่สิบดีกรีก็ได้นะคะแต่ว่าการจะนี่เป็นเหล้าสำหรับทำบ๊วยโดยเฉพาะไม่มีกลิ่นนะคะ อ่ามันก็จะดีหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครจะใส่น้ำตาล ก็จะ ใส่น้ำตาลกรวดหนึ่งกิโลนะคะอันนี้ หนึ่งจุดแปด ที่นี่เขาจะมีแบบเนี่ย หนึ่งจุดแปด ลิตรนะเพื่อนเขาจะมีแบบสูตรสำเร็จสำหรับทำเหล้าบ๊วยไว้แล้วเนาะเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถทำเหล้า บ๊วยได้กินตามอัธยาศัยไม่ผิดกฎหมายนะคะเออก็จะใส่อันนี้ลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดลงไปสลับกันนะคะแต่ว่าสูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลกรวดค่ะก็จะใส่แค่ บ๊วยหนึ่งกิโลค่ะ กับเหล้า หนึ่งเนี่ยหนึ่งกล่องก็คือ หนึ่งจุดแปด เนี่ยค่ะ ใส่ตามนี้เลยค่ะแต่ใครจะ ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่นะการว่าไม่ผิดนะเพื่อนแต่นี่เป็นสูตรมาตรฐานนะคะ สูตรมาตรฐานเลย น้ำตาลกรวดก็หนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลกรวดหนึ่งกิโล อันนี้หนึ่งกิโลแล้วก็บ๊วยหนึ่งกิโลแล้วก็อันนี้ หนึ่งจุดแปด กิโลแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็จะเป็นบ๊วยหนึ่งกิโล บ๊วยหนึ่งกิโลแล้วก็เอ่อเหล้าเนี่ย หนึ่งจุดแปด นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นขวดโหลขนาดสี่ลิตรค่ะ ก็จะมีขายตามซูเปอร์ทั่วไปใน ในหน้านะคะหน้าที่เขาแบบบ๊วยใน ที่เขาทำเหล้าบ๊วยในช่วงเดือน หกเนี่ยค่ะถ้าเป็นเดือนเจ็ดเดือนแปดก็คือหมดฤดูแล้วก็จะไม่มีขายนะคะที่ญี่ปุ่นจะประมาณนี้ไม่ได้มีวางขายตลอดทั้งปีนะคะเพื่อนทุกอย่างจะมีแค่ตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ เพื่อน นี่ค่ะแล้วก็เทเหล้าลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ เทเหล้าลงไปเลย สูตรไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ทำให้ลุงโดยเฉพาะนะคะเพื่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ขนาดสี่ลิตรก็จะพอดีนั้นเพื่อน ถ้าใส่น้ำตาล ประมาณหนึ่งกิโลลงไปเนี่ย มันก็จะแบบพอดีเลยอ่ะ เออ ไอโหลขนาดสี่ลิตรเนี่ยค่ะ นี่ก็เก็บได้สามเดือนขึ้นไปนะ ก็จะกรึบได้แล้วค่ะ กรึบได้นะคะเพื่อนในช่วงฤดูหนาวของปีนี้ หรือใครจะเก็บไว้ไม่กรึบก็ได้นะคะ ของการก็จะเก็บไว้ประมาณ มีแบบ สองพัน อันนี้สองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมสองพันยี่สิบสองก็มีสองพันยี่สิบเอ็ดก็มีนะคะสองพันยี่สิบสามรู้สึกว่าจะไม่ได้ทำนะเพราะว่าไม่ได้เก็บบ๊วยนั้นเพื่อนเพราะว่า นั่นแหละค่ะ ไปเก็บไม่ทันนะคะ นี่ปีนี้ก็สองพันยี่สิบสี่ค่ะ อาจจะเขียนแปะไว้ก็ได้ค่ะว่าไม่ใส่น้ำตาลในปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยไม่ใส่น้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีการทำเหล้าบ๊วยง่ายๆค่ะ ของที่นี่นะคะ เป็นสูตรมาตรฐานทั่วไปเลยนะคะ เพื่อนๆทำเหล้ากินเองได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปไว้ในที่แบบว่าอุณหภูมิห้องในที่แบบ ที่มืดๆหน่อยนะคะเพื่อนเอออย่าไว้กลางแจ้งเนาะ จ้ะเหล้าบ๊วยจ้ะฤดูกาลของเราต้องจัดจ้ะ